สำนักงานเกษตรอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนำเสนอผลสำเร็จของการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนในพื้นที่ โดยการขับเคลื่อนโครงการต้นแบบปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2565 โดยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดทำโครงการต้นแบบข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นโครงการตามความร่วมมือระหว่างสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ กรมส่งเสริมการเกษตร จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น อุดรธานี และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวซ์จำกัด โดยเป็นโครงการที่เกิดจากข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของโลก เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตอาหารสัตว์ ปัจจุบันประเทศไทยจำเป็นต้องนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์มากถึง 3 ล้านตัน ซึ่งในปัจจุบันประเทศที่สามารถผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ได้เพียง 4-5 ล้านตัน แต่มีปริมาณความต้องการมากถึง 8 ล้านตัน ประกอบกับสถานการณ์ในประเทศจากแหล่งผลิตและผู้ส่งออกหลัก เช่น ยูเครน เมียนมา ส่งผลกระทบต่อการนำเข้าวัตถุดิบอาหารสัตว์ และอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ภายในประเทศ ทำให้ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สูงขึ้น ดังนั้นการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนา จึงเป็นโอกาสสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร มีเป้าหมายดำเนินงานในพื้นที่ 11 อำเภอ รวมพื้นที่ทั้งสิ้น 6,200 ไร่ โดยแรกเริ่มอำเภอนามนมีพื้นที่เป้าหมายจากจังหวัดจัดสรรให้จำนวน 100 ไร่ เพราะเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน ดังนั้น เมื่อนางสาวอ้อมอารีวาสี นายอำเภอนามน และนางสิริรัตน์ ใสประกาศ เกษตรอำเภอนามน พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอนามน ร่วมกับคณะทำงานระดับอำเภอ ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสู่การปฏิบัติเชิงรุก โดย 1. ศึกษาข้อมูลรายละเอียดของโครงการและเอกสารที่เกี่ยวข้อง 2. ศึกษากลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เพื่อคัดกรองผู้เข้าร่วมโครงการ 3. วิเคราะห์คนในพื้นที่และศักยภาพกลุ่มเป้าหมาย 4. จัดประชุมชี้แจงคณะทำงานระดับอำเภอเพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน 5. ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ พร้อมรับสมัครเกษตรกรผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การเข้าร่วมประชุมชี้แจงส่วนราชการระดับอำเภอ การประชุมเวทีกำนันผู้ใหญ่บ้าน การจัดเวทีเคลื่อนที่ในตำบล หมู่บ้าน การใช้หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน การประชาสัมพันธ์ผ่านกลุ่มไลน์ตำบล อำเภอ กลุ่มสพก กลุ่มแปลงใหญ่ กลุ่มอกม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และกลุ่ม Young Smart Farmer ผลปรากฏว่าจากการทุ่มเทการทำงานเชิงรุก ผ่านกระบวนการที่มีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีเกษตรกรสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 178 ราย ในพื้นที่ 877 ไร่ ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินโครงการต้นแบบปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและประสิทธิภาพ อำเภอนามนจึงแต่งตั้งคณะการทำงานเพื่อตรวจสอบพื้นที่ให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการต้นแบบปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในจังหวัดกาฬสินธุ์ระดับอำเภอ เพื่อตรวจประเมินความพร้อมให้กับเกษตรกร กำกับติดตามสนับสนุนการดำเนินโครงการดังกล่าว โดยมีองค์ประกอบคณะทำงานดังนี้ 1. ปลัดอำเภอประจำตำบลเป็นประธานคณะกรรมการ 2. กำนันเป็นกรรมการ 3. ผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นกรรมการ 4. ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เป็นกรรมการ 5. อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านในพื้นที่เป็นกรรมการ 6. ผู้แทนสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์หรือหมอดินอาสาในพื้นที่เป็นกรรมการ 7. ผู้แทนสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริเป็นกรรมการ 9. นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบล กรรมการและเลขานุการ โดยมีหน้าที่บทบาทดังนี้ 1. จัดทำแผนการออกตรวจประเมินพื้นที่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 2. ตรวจสอบประเมินความพร้อมของเกษตรกร สภาพดิน ปริมาณน้ำ พิจารณากลั่นกรองเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ 3. ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่สำนักงานเกษตรอำเภอมอบหมาย ผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงาน สรุปผลการประเมินตรวจสอบพื้นที่เข้าร่วมโครงการต้นแบบปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตรวจประเมินระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 กันยายน 2565 ผู้เข้าสมัครโครงการ 178 รายในพื้นที่ 877 ไร่ ผลการตรวจประเมินผ่าน 128 รายในพื้นที่ 562 ไร่ คิดเป็น 64.08% ปริมาณผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับ 730,600 กิโลกรัม คาดการณ์ได้ว่าจะมีเม็ดเงินหมุนเวียนสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในอำเภอนามนคิดเป็นมูลค่าผลผลิต 6,210,100 บาท ในส่วนผลการตรวจประเมินแปลงที่ไม่ผ่าน 315 ไร่ เกษตรกรจำนวน 50 ราย สาเหตุเกิดจาก 1. แรงงานไม่พอ น้ำไม่เพียงพอ เอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกิน และความเหมาะสมในการปรับลดพื้นที่ตามความพร้อมของเกษตรกร ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอนามนขอขอบพระคุณท่านเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ คณะกรรมการระดับจังหวัด คณะกรรมการระดับอำเภอ หน่วยงานภาคี ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเสริมพลัง ผลักดัน ให้การดำเนินกิจกรรมประสบผลสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ